โคตรสุดงานแข่งรถที่จังหวัดอุตรดิตถ์เพิ่งเคยมาดูขอบสนามเป็นครั้งแรกไม่คิดไม่ฝันว่าของจริงมันจะดูเร็วและน่ากลัวขนาดนี้ ปกติเคยดูในทีวีก็คิดว่าเร็วและแรงแล้วนะ แต่ดูขอบสนามของจริงคือโคตรมันเสียงรถดังอย่างกับฟ้าร้อง พอเห็นแล้วอยากจะมีเงินทำรถมาแข่งกับเขาบ้างจัง แต่คงเป็นได้แค่ความฝันครับงบประมาณน่าจะเอาเรื่อง พอรู้ข่าวว่าอุตรดิตถ์จะมีงานแข่งรถผมก็ไม่รอช้าเลยครับรีบเตรียมตัวไปทันทีพิษณุโลกไปอุตรดิตถ์ทางไม่ไกลมากเลยเอารถในตำนานไปแล้วกัน Honda Nova Dash ไม่รู้ว่าจะขี่ไปถึงไหมและหมดน้ำมันเท่าไหร่
อุตรดิตถ์นะพี่เจอกัน
ระยะทาง100กว่าโลเดินทางชั่วโมงครึ่งอากาศดีๆท้องฟ้าโปร่งชิวๆเลยครับวันนี้มาถึงแล้วงานโคตรใหญ่ปิดเมืองจัดงานแข่งรถเลยครับผู้คนก็หลั่งไหลกันมาเยอะมากน่าจะทั่วประเทศแล้วครับคอยลุ้นกันว่าปีนี้ใครจะได้ถ้วยกลับบ้านเอาจริงๆอุตรดิตถ์ก็ร้อนเหมือนกันนะเนี่ยผมว่าน่าจะมี40องศาใครที่ชอบความเร็วความแรงชอบแข่งรถมางานแบบนี้น่าจะฟินมากเพราะมีรถแต่งมากมายครับจากหลายสำนักขนกันมาโชว์มาแข่งถ้าไม่ใช่งานแบบนี้ก็คงไม่มีโอกาสได้เห็นรถเหล่านี้ดูจากลายน่าจะเป็นรถที่ใช้ในสนามแข่งไม่น่าจะขี่ถนนทั่วไปได้วันนี้ผมก็มาเชียร์ให้กำลังใจพี่ชายสุดหล่อเก๋ออโต้แม็กมากับรถกระบะคันแรงน้อง All New วัยรุ่น 1.9 เพิ่งเคยเห็นภายในตัวเป็นๆรถแข่งครั้งแรกเข้าใจเลยครับว่าทำไมต้องใช้ในสนามแข่งเท่านั้นนะเพราะข้างในมันไม่มีอะไรเลยครับทุกคนความสะดวกสบายถอดทิ้งไปหมดก็ต้องไล่เบาเป็นงานคาร์บอนก็ประมาณนี้ครับอะไรที่ไม่จำเป็นก็ต้องถอดทิ้งไปหมดเครื่องเสียงเพลงอะไรถอดออกหมดครับฟังแต่เสียงเครื่องยนต์อย่างเดียวมีรถมากันเยอะจริงๆเฮ้ยนี่มันรถในฝันผมนี่หว่า Honda Civic 3 ดอรถซิ่งประจำชาติมีโอกาสก็อยากลองนั่งสักครั้งเขาว่าเทคเปิดโลกเปลี่ยนจริงไหมอันนี้ต้องลองแต่เดี๋ยวนะอันนี้ก็ EV 3 ดอนี่หว่าหน้าตาน้องดูง่วงๆไม่รู้มาหลงในดงรถแข่งได้ไงเอาละครับไปดูการแข่งรถดีกว่าบอกเลยว่าโคตรสุด ก็ประมาณนี้พี่ๆคิดว่ารอบหน้าอยากให้จัดแข่งรถจังหวัดไหนกันบ้างครับ